เช้านี้เห็นน้ำกับก้อนหินเนี่ยโยม เคยนึกเหมือนกันนะว่า น้ำไม่มีคม แต่ตัดก้อนหินขาดได้ยังไงกัน น้ำไม่มีคมนะแต่ว่าตัดก้อนหินขาดได้เฉยเลย นะถ้าเปรียบได้ก็คงเหมือนกับ เหมือนกับความเพียรพยายามนะ เหมือนกับความเพียรความพยายาม ใช้ความเพียรพยายาม น้ำไม่มีคมนะ แต่ว่าตัดก้อนหินขาดได้ แปลกดี ความเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะ ตัดก้อนหินขาดได้ถ้าหากว่าเรา เราฉีดลงไปนานๆ นึกถึงว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโยม บุคคลธรรมดาธรรมดา แต่ใช้ความเพียรอย่างมั่นคงใช้ความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย วิริยะความเพียร นั้นหนักหน่วงเต็มที่ไม่ละไม่ทิ้งไม่ปล่อย จนกระทั่งตัดกิเลสประหารกิเลสได้โดยสิ้นเชิง